ตัวนี้ก็นิดนึง
ไม่เร็วไปเร็ว
<laughs> ไม่เป็นไรหรอ
แต่ว่าอีกสอง
ทำหนักสาวเรื่องทำหนักสาวเรื่อง
แต่ว่าแมวอีกสองตัวอยู่นู่นน่ะน่าจะเป็นแบบเดียวกัน
อ่ะ อ่า อะไร อะไร โอเคงั้นหลังจากเผาเสร็จแล้วเราจะมาดูกันว่า กระดูกมันจะเป็นยังไงนะแมวเนี่ย ไม่เคยเห็นกระดูกแมว หลังจากเผาแล้ว อืมบรรยากาศเพลงวิสเหลือเกินนะ เออ เศร้ามาก <laughs> โอ้โห เพลงนี้ได้จังเลย ตอนนี้ก็มาดูความคืบหน้าของ การ อ่าอย่างก็ฮะ
เผาศพแมว
เผาศพแมว ฌาปนกิจศพแมวเออนั่นแหละนะมาดูความคืบหน้ากัน ตอนนี้ก็ได้ เอาอะไรก็ธูปอะไรไม่รู้นะใส่ลงไป
เชื้อเพลิงนะครับเชื้อเพลิง
<laughs> เชื้อเพลิงเชื้อเพลิง ไฟก็ยังไม่แรงนะยังควันก็ยังเต็มโอโลนะ <laughs> ควันเต็มโอโล
แรงแล้วนะครับ ไฟกำลังโหมอยู่ข้างล่าง กำลังไหม้ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ หานึงนี่
อ่ามาดูความคืบหน้าของ
เย็นลูก
การ ฌาปนกิจศพแมวนะฮะ มาดูกันนะฮะ นี่ฮะก็จะประมาณนี้นะเห็นไหมฮะ
กี่ทีวะ
อืม
อ๋อบ่ใช่
อืมหอมจริงๆเลยฮะท่านผู้ชม
หอมเลยฮะพี่หอมนะฮะแมวอ่ะ
<laughs> กินคล้ายๆเหมือนอันจี้อันอันเนี่ยฮะ เนื้องัวอันนะ
อืม
เกียร์เออเกียร์
อืม
มันเผาเกียร์
เรียบร้อยนะครับ
เรียบร้อย
ฌาปนกิจ
แต่ยังยังไม่เผาเสร็จนะเผาไป
เหลือแต่ อืม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ช่วงท่อนล่างท่อนล่างนี่ลืมไปแล้วนะ
อืมแมน ไปแล้วห้าสิบเปอร์เซ็นต์เหลืออยู่อีกห้าสิบ
อืม ไปแล้วสิบเปอร์เซ็นต์นะ
อืม ถึงจะไม่หมดนะครับ รอดูต่อไป
เอาละมาดูความคืบหน้าของการเอ่อเผาศพแมว ฌาปนกิจศพแมว นะมาดูกันว่าไปถึงไหน
เห็นแต่กระดูก
ตอนนี้ก็หายจนหมดจดนะฮะ
เห็นแต่กระดูก ใช่กระดูกใช่ไหม
อืม
เหมือนอย่างหมูละหมูใหม่
ได้แล้วนะครับเหลือแต่ก้อนดำๆนิดหน่อย
เดี๋ยวก่อนดำๆนิดหน่อยฮะ ก็รอไฟมอดก่อนนะ <laughs> เคยเก็บกระดูกนะ
อืมใช่
ไฟยังไม่มอดเลยนะตอนนี้นะ เอาละฮะเตรียมการเก็บอัฐิ <laughs> อัฐิแมว
ได้อย่าง เท่าทาน เหลือเป็นเพียงแค่เท่าฐานนะครับ
เห็นแต่อัน ชิ้นน้อยๆกระดูกน้อยๆ
กระดูก เตาเผานะครับเตาเผาเฉพาะ สัตว์นี่เห็นไหมกระดูก เต็มเลย ทำความสะอาด เรียบร้อย
เดี๋ยวเราไปฟังมา เอาเขาไปเลย <laughs> ติด เอาเขาเลยนะ เอาไว้ฟังใส่มัน
อืม
เอาไว้ฟังใส่มัน
นี่นะ
ใจใจเนี่ย
เดี๋ยว หาแมวกุดกัน
ตอนนี้ก็ได้เอาออกมาแล้วนะเนี่ยเห็นไหม แต่ไปก็เหลือแค่เถาผงกระดูกนะ ก็เหลือแค่นี้เนี่ยเห็นไหม นี่เห็นไหมเห็นกระดูกไหม นี่ นี่กระดูกแมว อืม ขาวๆนี่คือกระดูก ส่วนดำๆนี่คือถ่าน ยังยังหอนๆเลย
อืม
ไฟกับไฟหมอด
ไม่ห่าง กลับลงสู่ดิน มาจากดินก็กลับสู่ดิน
เรียบร้อย
เรียบร้อย เสร็จสิ้นพิธี
อ่าจบ <laughs> ครับ
ครับ